ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รัก แล้วก็ จะมีบอกว่าบุคคลให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ให้ ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักขุ ให้ดวงตา ให้แสงสว่างแก่เขา และผู้ที่ให้ที่พักพาอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้เยอะมากเลย ปิดจบด้วย ส่วนผู้ที่พร่ำสอนธรรมะชื่อว่าให้อมตะ นี่ ให้ทุกอย่างก็จริงแต่ยังไม่พ้นนรก นะเห็นนะแต่ถ้าให้ธรรมะเนี่ย พ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ไม่ต้องเกิดอีกต่อไปอันเนี้ยคุ้มสุด ดังนั้น การได้ธรรมะพระองค์จึงตรัสว่าเป็นการได้ลาภ จึงเป็นความปรารถนาของเทวดาเมื่อ กำลังจะตาย จะปรารถนาสามอย่าง อันแรกคือขอให้ได้สุคติ อันที่สองคือขอให้ได้ลาภ อันที่สามก็คืออย่าเสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้ว ลาภที่ได้แล้วอย่าเสื่อมนะ ภิกขุก็สงสัยว่าแล้วอะไรคือสุคติของเทวดา เพราะเทวดามันก็มันก็หรูสุดๆแล้วนะ มีอะไรอีกที่เทวดายังอยากได้พระองค์บอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา เทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ แล้วอะไรคือการได้ลาภพระศาสดาบอกว่าการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ตรัสไว้ดีแล้ว คือส่วนแห่งการได้ลาภ อย่างอาตมาเนี่ย เผยแผ่คำตถาคตเนี่ย เวลาโยมศรัทธาโยมต้องศรัทธาคำตถาคตนะ เพราะนั้นอาตมาเนี่ยเป็นแค่ผู้ส่งผ่าน ส่งผ่านคำสอน นั้นความถูกต้องอยู่ที่คำสอน นั่นคือโยมได้ลาภเพราะโยมได้คำสอนของตถาคตที่ถูกถ่ายทอดโดย บัณฑิตแสดงอยู่ อันที่สาม ที่เขาไม่อยากให้ลาภเขาเสื่อมคืออะไร คือพระองค์บอกว่า เทวดาเนี่ยปรารถนาว่าจะต้องไม่มีสมณะ หรือพราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครใครในโลกชักจูงศรัทธาเขาให้เขาออกไปจากพระเจ้าได้ วันดีคืนดีมามีคนชักจูงโยมไปไปไหว้ นะเทพนี้ดีกว่าศาลเพียงตาอะไรภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลุกเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างงี้ ถ้าโดนดึงไปได้นี่เรียบร้อย นั่นคืออานิสงส์ข้อที่สามโยมอด เพราะบางคนอาจจะเพิ่งตายจากเทวดาลงมาไง และโยมก็ได้มาเป็นมนุษย์อ่าโยมได้เป็นหนึ่งใช่ไหมได้สุคติ โยมได้เจอพุทธวจนะอ่าโยมได้ลาภละสองละ และเสื่อมไหมหลีกออกไปไหมอย่างเงี้ยโดนใครดึงออกไปได้ไหมอ่าถ้าโดนดึงออกไปได้ก็ อ่าเสื่อมลาภละ ถ้าไม่มีใครดึงได้ก็ได้ครบสามข้อ ถ้าโดนดึงไปได้เนี่ยพระองค์ยังให้ชื่อไว้อีกว่า ผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น อ่าจะเรียกจะเรียกผู้นั้นน่ะผู้ที่เข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้แล้วหลีกออกจากธรรมวินัยที่ตรัสไว้ดีแล้วเนี่ยออกไปเนี่ย เรียกว่าผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น แต่ถ้าคนที่เข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระองค์แล้ว แล้วไม่หลีกออกไป จะเรียกว่าผู้เห็นอยู่ แล้วให้ตัดคำว่าย่อมไม่เห็นนั้นออกเสีย